บริษัทจูนเหยาออโต้ประเทศไทยจำกัด บริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในเครือเดียวกับบริษัทจุนเหยากรุ๊ป เตรียมสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในงาน Thailand Motor Expo 2024 ที่ให้ผู้เข้าชมงานได้สัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะแห่งอนาคต JY AIR เป็นครั้งแรก นับเป็นนวัตกรรมการเดินทางที่ก้าวล้ำจากการบินสู่การขับเคลื่อนบนท้องถนน ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ยุคใหม่ที่มองหายานยนต์ที่เปี่ยมด้วยสมรรถนะเทคโนโลยีทันสมัย ความสะดวกสบาย ความคุ้มค่าในทุกมิติ และบริการพิเศษที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2567 ณ บูธ B17 Challenger Hall Impact เมืองทองธานี
อ๋อครับสำหรับตัว จุนเหยาออโต้นะครับหรือ JYAIR นะครับต้องบอกว่าด้วยบริษัทแม่ของเราเองนะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่จะ ทำตัวคอนเซปต์ของจุนเหยา Journey นะครับเป็นการสร้าง ecosystem สำหรับการเดินทางนะครับทั้งบนเขาเรียกทางอากาศและก็ทางบกด้วยเช่นกัน นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าเราก็มีการ develop ตัวธุรกิจอีกอันหนึ่งเพื่อ fulfill ตัวธุรกิจ chain ของเขานะครับที่มีเพียงแค่สายการบินนะครับก็มีตัวรถยนต์ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักๆต้องเรียนอย่างนี้ครับสำหรับตัวยานยนต์ของเราเนี่ยถ้าเกิดจะเอา key เลยเนี่ยก็คงจะเป็น เทคโนโลยีต่างๆ ที่เรา develop ขึ้นมาเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งซอฟต์แวร์นะครับเรารู้ทุกคนครับว่าฮาร์ดแวร์เราสามารถหาซื้อได้แต่ซอฟต์แวร์ต้อง develop นะครับขึ้นมาเพราะมันคือสิ่งสำคัญของการที่จะทำให้รถคันนี้นะครับ มีความเทคโนโลยีที่สูงที่สุดล้ำสมัยที่สุดมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์เป็นหลักนะครับซึ่งทางจุนเหยาเองสามารถ develop ตัวซอฟต์แวร์ของตัว Battery Management System นะครับสามารถบอกระยะทางได้อย่างแม่นยำและรวมถึงไอตัว Smart Cockpit นะครับซึ่งสามารถที่ทำให้ทุกการเดินทางนะครับเต็มไปด้วยความสนุกนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดได้พูดถึงมุมของตัวรถไฟฟ้านะครับเราคงจะแตกต่างกันไม่มากนักนะครับแต่ถ้าเกิดพูดในมุมของตัวซอฟต์แวร์ต้องบอกว่าเราซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับเพราะมันใช้กับซอฟต์แวร์ในเครื่องบินด้วยเช่นกัน ดังนั้นพอมันใช้กับรถเนี่ยก็เลยทำให้ประสิทธิภาพมันสูงตามไปด้วยนะครับจึงทำให้การขับขี่ของทุกการเดินทางเนี่ยครับมันมีทั้งความสนุก ความปลอดภัยนะครับและรวมถึงประสบการณ์ดีๆ ที่สามารถสร้างขึ้นในห้องโดยสารของเราด้วยเช่นกันสำหรับโปรโมชั่นภายในงานของเรานะครับนอกจากตัว warranty ที่ค่อนข้างที่จะยาวนาน 8 ปีหรือ 150,000 กิโลแล้วนะครับและรวมถึงตัวแบตเตอรี่ที่รับประกันสูงสุด 8 แสนกิโลแล้วเนี่ยเราก็ยังมีตัว privilege ของตัวจุนเหยาแอร์ไลน์ด้วยนะครับเป็นบัตรทองเป็น Gold Member นาน 3 ปี แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะครับ 4 ใบนะครับต่อปีนาน 3 ปีก็คือทั้งหมด 12 ใบนะครับที่มีให้แล้วก็พิเศษในงานครับดอกเบี้ย 1.88 ครับซึ่งจะมีแค่ในงานนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับ ครับ สำหรับตัว JY AIR ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นแรกของทางจุนเหยาออโต้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่เราใช้เวลาในการพัฒนามากกว่า 2 ปี ผสมผสานทุกอย่างที่ทางจุนเหยากรุ๊ปเรามีไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงทีม R&D เราด้วยนะครับเรามั่นใจว่ารถ JY AIR ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ทุกการเดินทางให้กับท่านได้นะครับขอบคุณครับ